กดจุดเพื่อคลายเครียดและช่วยให้คุณภาพการนอนหลับดีขึ้น สวัสดีค่ะ ช่องแพทย์จีนเอินเวย์ค่ะ ความเครียดเป็นความผิดปกติอย่างหนึ่งทางจิตใจ แต่กลับส่งผลกระทบต่อร่างกายทำให้เกิดโรคและอาการได้มากกว่า ยี่สิบ อาการ วันนี้เอินเวย์เราจะมาแนะนำวิธีการกดจุดนะคะ เพื่อลดอาการเครียดนะคะ แล้วก็ช่วยให้คุณภาพการนอนหลับดีขึ้น และที่สำคัญก็จะมีผลพลอยได้ก็คือช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดบริเวณหนังศีรษะนะคะทำให้เส้นผมหลุดร่วงน้อยลงนะคะทำให้เส้นผมหนาแน่นขึ้นค่ะนะคะ จุดนี้ก็คือจุดไปหุ้ยค่ะ จุดไปหุ้ยก็จะอยู่บนศีรษะนะคะอยู่ตรงกลางค่ะ จุดนี้ค่ะ คราวนี้เราจะไม่ใช้วิธีกดนะคะ เราจะใช้วิธีเคาะอย่างนี้ค่ะ เคาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่ไว้เล็บนะคะ คงต้องตัดเล็บนะคะ จะได้ไม่เจ็บหนังศีรษะค่ะ กดไปเรื่อยๆนะคะ เคาะไปเรื่อยๆค่ะนะคะ เคาะอย่างนี้ใช้แรงนิดนึงนะคะ เคาะไปเรื่อยๆประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ ให้ทำอย่างนี้ทุกวันค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่คุณมีอาการเครียดนะคะ ค่ะ ทั้งยังช่วยให้คุณภาพการนอนหลับดีขึ้นค่ะ พอเราทำไปสักระยะหนึ่งแล้วเราจะรู้สึกว่า อืม เส้นผมหลุดร่วงน้อยลงนะนะคะ ผมขึ้นนะ นะคะ ในมุมมองของการแพทย์จีนสำหรับคนที่มีอาการเครียดอยู่เป็นประจำนะคะ เกิดขึ้นจากเส้นลมปราณของตับส่วนบนติดขัดนะคะ เพราะว่าตับของเราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกและสุขภาพจิตนะคะ และเส้นลมปราณของตับมันจะเดินผ่านร่างกายเรา สิบเจ็ด จุดนะคะ เริ่มทอดตั้งแต่ปลายนิ้วหัวแม่เท้าขึ้นมาที่ศีรษะนะคะ พอเส้นลมปราณของตับติดขัดนะคะ อาการที่จะพบบ่อยก็คือเครียดคิดมาก วิตกกังวล หงุดหงิด โมโห ฉุนเฉียวง่าย ซึมเศร้า เบื่อหน่าย หดหู่ อ่อนไหว น้อยอก น้อยใจง่ายนะคะ เกรี้ยวกราดกว่าที่ควร ใจร้อนนะคะ ค่ะ รวมทั้ง ถ้าสังเกตจากใบหน้านะคะ ก็มีหลายจุดที่พอจะสังเกตได้นะคะ อย่างเช่น ตาเป็นหน้าต่างของตับนะคะ ถ้าตาของเราตาขาวก็จะขุ่นๆเหลืองๆนะ เห็นเส้นเลือดฝอยอย่างชัดเจนนะคะ ค่ะ มุมปากริมฝีปากมีรอยหมองคล้ำนะคะ ใบหน้าก็คือจะเหลืองคล้ำนะคะ โดยเฉพาะโหนกแก้มนะคะ จะมีรอยหมองคล้ำ มีรอยฝ้านะคะ หางคิ้วระหว่างคิ้วมีริ้วรอยที่ลึกนะคะ ค่ะ เนื่องจากเส้นลมปราณของตับเนี่ยเดินผ่านร่างกายเราหลายจุดนะคะ เพราะฉะนั้นความผิดปกติของตับเนี่ยก็จะสะท้อนออกมาหลายด้านนะคะ อย่างอาการทางร่างกายก็จะสังเกตว่าเส้นเอ็นตึงเกร็งหายใจไม่โล่งนะคะ รู้สึก เหมือนมีอะไรจุกอยู่ตรงคอหอยจะกลืนก็ไม่เข้าจะคายก็ไม่ออกนะคะ ที่เส้นเอ็นตึงเกร็งเพราะว่าตับมันควบคุมความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นนะคะ บางคนก็มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเรอบ่อยแน่นท้องอาหารไม่ค่อยย่อย รวมทั้งสตรีหลายท่านที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนหรือว่าประจำเดือนมาผิดปกตินะคะ หรือเสี่ยงต่อการเป็นซีสต์กับเนื้องอกที่เต้านมมดลูกและรังไข่เนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็คือมีความเกี่ยวข้องกับเส้นลมปราณของตับติดขัดนะคะสำหรับการดูแลรักษานะคะนอกนอกจากเคาะหนังศีรษะแล้วนะคะค่ะ เรายังสามารถใช้ต้นตำรับยาบำรุงฟื้นฟูปรับสมดุลตับ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า แปดร้อย ปีในการดูแลรักษานะคะค่ะสำหรับการดูแลสุขภาพของตับถือว่าสำคัญมากๆ เพราะเป็น อวัยวะภายในที่มีขนาดใหญ่ที่สุดทำงานหนักที่สุดและเสื่อมโทรมไวด้วยนะคะค่ะสนใจดูแลสุขภาพตับนะคะสามารถปรึกษาทีมแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญของเอินเวย์ได้อย่าลืมนะคะการแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์สามารถช่วยคุณได้ค่ะยินดีให้คำแนะนำค่ะ